เอา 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 ดูครับปลาทุกคนครับ ดู เอา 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 ปลาบึกครับปลาฉลาม
พี่น้อง
โอ้
เอาไปวิ่งครับ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
มาแต่ก็
หก หกตัวอยู่ตรงนั้นครับ ยังอยู่ในน้ำยังไม่เอาขึ้นมาอีกครับ
ไหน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 
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ก็
เอา ขอบคุณมากครับคุณพี่น้องไหนที่ไหนครับคุณมากครับพี่น้องคุณมาก
สามสิบสี่สิบปีขึ้นนะครับนี่ ขึ้นอยู่กับอาหารนะครับ จะได้ขนาดนี้
อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ตลาดปลาตอนนี้กำลังเอ่อ พี่น้องคุณมากเลยครับตอนนี้กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่ครับ หนึ่งตัวอีก แล้วก็นุ่นลอยมาอีกหนึ่งตัวครับ นี่
อ่าทีมงานทุกยุ่งไปเดน้องผู้ใหญ่เบิ่ม โดนบ่โดนบ่
หลายตัวครับ ห้าหกตัวแล้วครับขึ้นมานี่
โอ้ยเจ๊ถ่ายรูปตัวนี้นึกเพิ่นเองก็บ่ได้เนาะ
ตัวนี้ปลาบึกล้วนๆครับ
โอ้ อยากถ่ายอยู่เลยนี่ว่าจะถ่ายป้าเพิ่นปลาเขาเราเท่เพิ่นว่า
ปลาใหญ่ไซส์แปดสิบบวก มาอีกตัวครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
ถ้าไม่มีรางวัลที่สองที่สาม
ตัวที่ห้าที่มาอยู่ตรงนี้ครับ
รางวัลที่หนึ่งคิด
ตัวที่ห้าครับ ที่มาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สอง สี่ ห้าครับ โอ้โห ตัวนี้สั้นๆนะครับ
ไม่ถึงไม่ถึง ประมาณแปดสิบเก้าสิบเนี่ย
ดูสั้นๆครับ
เดี๋ยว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 
ดูครับ รอ ลุ้นน้ำหนักครับ ตัวที่แปดดูครับ นี่ดอนเรียงอยู่นี่อีกครับ รอลุ้นน้ำหนักครับ ใครจะได้เป็นที่หนึ่งครับ ใครจะเป็นที่หนึ่งได้เงินรางวัลไปครับ เงินรางวัลที่หนึ่ง อ่าเขาใหญ่กว่าทุกตัวนะครับผม ใหญ่กว่าทุกตัว
เกินเกินเกินหัว
หนักนี่แหละครับ ตัวนี้ครับที่หนึ่งแน่นอนครับ อ่า หนักกว่าทุกตัวครับตัวนี้ ดูครับ ใหญ่สุดครับตัวนี้ เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น
ไม่ไม่เกิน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  อันนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ยสามสี่ สามห้าให้กรรมการดูนะครับให้กรรมการดู สามห้า สามห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบตั้งเท่าไหร่ครับฝั่งนั้นเท่าไหร่ตัวกลางเท่าไหร่ตัวกลางเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบกิโล
ร้อยยี่สิบสามโลครับ
ที่หนึ่งไปแล้วครับ ที่หนึ่งไปแล้วครับ ร้อยยี่สิบสามโลครับตัวนี้ อ๋อ ร้อยสิบแปดโลก็ยัง ที่หนึ่งอยู่เหมือนเดิมครับ ยังที่หนึ่งครับ
ร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับตัวนี้
ยังเป็นที่หนึ่งครับ ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับ
เฉือนกันที่แปดกิโล นี่ครับปัญหา อ่านี่ครับชาวบ้านนะครับบรรดายูทูบเบอร์ครับ กันเลยครับ ไอ้บรรดาไอ้บรรทัดอีกผู้หนึงครับขึ้นไปทั้งเพิ่งครับ ได้มุมงามที่สุดเลยครับ
โฉมหน้าแชมป์ครับ
นี่ไงแชมป์
ทีมงานเซียนแหซอกกราว
อันนั้นหัวหน้าแชมป์
ทีมงานแชมป์ครับ อันดับที่หนึ่งของบ่อนี้ครับ
เออเข้ามาที่นี่
บ้านขี้เหล็ก ตำบลเคนมี
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดโลครับร้อยสิบแปดโล
โฉมหน้าแชมป์ครับ อันดับที่หนึ่ง
เอามาทีละ จะคว้างกันคือมาก่อนมา เอาจะคว้างเขากล้องเนี่ยโอ้เอาไปยังนี่ครับคนนี้ทายครับแฟนคนครับคนดีใจ คนนี้กรีดคักครับนี่คนนี้กรีดคักนี่ครับ สุดยอดอะไรของพี่เล็กอันนี้
เอาบอกมาที่ไอ้ป่าเลยครับทีมงานสกาวหลักค่าสิ่งหมู่เก้า
ทีมงานราคาซิ่ง
ไหนทีมงานทีมงานเข้าเข้า
ทางศรีสะเกษทีมงานวรยุทธ์ได้อีกแล้วตัวหนึ่งใหญ่สุดครับ
เรียนเรียนอีกหน่อย เออเออนี่นี่สวยครับสวยภาพนี้สวย
ร้อยยี่สิบ สามโลครับพี่น้อง อ่าใหญ่สุดครับ
ยอดพี่น้องสุดยอดป้าดสวยครับนี่ครับ
อ่าที่ไปเช็คถือนะพี่น้องใส่หม้อถือ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตถ่ายปกให้นะครับผม
อ่าร้อยยี่สิบสามโล อ่ารางวัลปลาใหญ่ได้แน่นอนครับสองพันบาทพี่น้อง
นี่
สุดยอดอุ้ยพี่น้องเอ้ย
สวยสวยสวยงาม
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายจะรูปนะครับผมถ่ายน้ำเนี่ย
อ๋อ พี่สันบอก อ่าพี่สันพี่สันอ่ะป๋าครับป๋าคุณผู้สันเด้อพี่สันเด้อ อ่าเดี๋ยวฟังกันครับว่าคุณผู้สันเนี่ย พี่วานภัสครับพี่วานภัสเอาขึ้นมาครับเอาขึ้นมา
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่าพี่สันครับพี่ได้ปลา
ครับ
เอาขึ้นมาครับเด้อพี่สันเด้อ
สุดยอดครับสุดยอด
อ่าที่งานของนภัสครับเอาขึ้นมาครับเอาขึ้นมา อ่า แต่ตอนนี้หัวแล้วครับรางวัลปลาใหญ่ครับปลาบึกใหญ่สุดหนึ่ง ร้อยยี่สิบอ่าสามโลครับ อ่าทีมงานซอกข่าว
โอ้ยจังหางเลยโอ้บุญเนี่ย
หลังคาสิ่ง ทาง
ปลามาใส่อีกสนิ
คุกขันครับพี่น้องคุกขัน